เลขเด็ดอาจารย์หนูมาแล้วนะคะท่านไหนที่ชื่นชอบเปิดหน้าจอรอแคปได้เลยนะคะเลขมงคลอาจารย์หนูนะคะ มาแล้วนะคะ มีเลขอะไรกันบ้างนั้นไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ นี่เลยนะคะเลขมงคลอาจารย์หนูนะคะงวดนี้ด้านบนมงคลคือ5นะคะเลขมงคลเด่นบนคือ5นะคะ มี เด่นบนคือ3กับ5นะคะเด่นล่างคือ1กับ6นะคะ ชุด3ตัวนะคะมี931 734 635 238 159 051 254 655แล้วก็758นะคะ ส่วนชุด2ตัวด้านบนนะคะมี31 34 35 38 59 51 54 55 58นะคะ ส่วนชุดด้านล่างนะคะเลขมงคลล่างนะคะ มี เด่นคือ6นะคะมี16 13 15 18 62 63 65 68แล้วก็60นะคะ นี่คือเลขเด็ดของอาจารย์หนูนะคะเป็นเลขมงคลที่ฮิตฮอตมากนะคะ ท่านไหนที่ชื่นชอบก็แคปไปรอไปดูไปชมได้เลยนะคะเลขเด็ดของอาจารย์หนูนะคะงวดนี้ตามนี้เลยนะคะเป็นเลขมงคลที่มาแรงทุกงวดนะคะก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ